สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเกมพรีเมียร์ลีกที่น่าสนใจมาก ๆ คู่หนึ่ง นั่นคือการเจอกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับวูฟแฮมตันวอนเดอเรอร์ส แหล่งข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็มาจากบทวิเคราะห์ของ Opta Analyst แล้วก็ footballpredictions.com ครับ ซึ่ง ทั้งสองสำนักนี้ก็อัดแน่นไปด้วยสถิติที่น่าทึ่ง แล้วก็มีบางอย่างที่น่าตกใจด้วย คือถ้ามองเผินๆมันก็เหมือนเกมที่ทีมใหญ่เจอทีมท้ายตารางธรรมดาธรรมดาใช่ไหมครับ แต่พอขุดลึกลงไปในข้อมูลแล้ว โอ้โห มันมีเรื่องราวซ่อนอยู่เยอะมาก เป็นเรื่องของทีมหนึ่งที่กำลังพยายามปีนกลับขึ้นไปสู่จุดที่ควรอยู่ กับอีกทีมที่กำลังยืนอยู่บนปากเหวของประวัติศาสตร์ที่ไม่มีใครอยากจดจำ
ใช่เลยค่ะ มันมีเดิมพันที่มากกว่า 3 คะแนนเยอะมาก โดยเฉพาะฝั่งทีมเยือนอย่างวูฟที่กำลังจะสร้างสถิติที่ไม่น่าจดจำเทียบเท่ากับสถิติที่อยู่มานานกว่า 31 ปีเลยนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่กดดันมหาศาลเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ 31 ปีเลยเหรอครับ นี่มันสถิติระดับที่จะถูกพูดถึงไปอีกเป็น 10 10 ปีเลยนะ งั้นเรามาเริ่มตรงนี้กันเลยดีกว่าสถานการณ์ของวูฟตอนนี้มันเลวร้ายขนาดไหนกันแน่ครับ
เรียกว่าวิกฤตเลยค่ะ จากข้อมูลที่ได้มานะคะ ตอนนี้พวกเขารั้งท้ายตาราง มีแค่ 2 คะแนนเองจากการลงเล่น 18 เกมแรกของฤดูกาล ห่างจากโซนปลอดภัยถึง 16 คะแนน ซึ่งในทางปฏิบัติแล้ว แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะรอดตกชั้น
แค่ 2 คะแนนจาก 18 เกมฟังแล้วท้อแทนเลยนะครับ
แต่นั่นยังไม่ใช่จุดที่พีคที่สุดค่ะ ที่น่ากังวลกว่าคือฟอร์มปัจจุบัน พวกเขาแพ้รวดมาแล้ว 11 นัดติดต่อกันในทุกรายการ
ขอเบรกตรงนี้แป๊บหนึ่งครับ 11 นัดรวดนี่มันไม่ปกติแล้วนะครับ มันเป็นเรื่องของแท็กติกอย่างเดียวหรือว่าสภาพจิตใจในห้องแต่งตัวมัน แบบ พังไปหมดแล้ว เพราะการแพ้ติดต่อกันนานขนาดนี้มันกัดกินความมั่นใจจนไม่เหลือแน่ๆ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ และน่าจะเป็นทั้งสองอย่างประกอบกัน พอผลงานในสนามไม่ดี ความเชื่อมั่นในแท็กติกก็ลดลง สภาพจิตใจนักเตะก็ย่ำแย่ มันเป็นวงจรอุปบาทที่หยุดยากมาก แล้ววงจรนี้แหละค่ะ ที่กำลังจะลากเขาไปสู่สถิติที่ว่า ถ้าพวกเขาแพ้แมนยูไนเต็ดในเกมนี้ จะเป็นการแพ้ในพรีเมียร์ลีกนัดที่ 26 ในปีปฏิทิน 2025 ซึ่งจะไปเท่ากับสถิติสูงสุดตลอดกาลที่อิปสวิชทาวน์เคยทำไว้เมื่อปี 1994
โอ้โห แพ้ 26 นัดในปีเดียว
และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ สถิติของอิปสวิชในปี 94 มาจากฤดูกาลที่มี 42 เกมค่ะ แต่ตอนนี้ลีกเตะกันแค่ 38 เกม นั่นหมายความว่าวูฟไม่ได้แค่กำลังจะทำสถิติเทียบเท่า แต่พวกเขากำลังจะกลายเป็นทีมที่ พังได้เร็วกว่า และสมบูรณ์แบบกว่าทีมในอดีตซะอีก มันสะท้อนถึงการล่มสลายที่หนักหน่วงกว่ามากในยุคปัจจุบัน
เหลือเชื่อจริง ๆ ครับ โดยเฉพาะเมื่อย้อนกลับไปแค่ 8 เดือนที่แล้ว ตอนนั้นพวกเขายังบุกมาชนะแมนยูไนเต็ดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้1-0เลยใช่ไหมครับ ชัยชนะครั้งนั้นมันสำคัญมากด้วย เพราะเป็นส่วนหนึ่งของการชนะรวด 6 นัดในลีก ช่วยให้ทีมรอดตกชั้นแบบหวุดหวิด มันเกิดอะไรขึ้น พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือได้ขนาดนี้
การเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นเร็วมากค่ะ จุดเปลี่ยนสำคัญคือการเปลี่ยนผู้จัดการทีม จากวิกเตอร์เปเรราที่พาทีมสร้างผลงานมหัศจรรย์ในช่วงท้ายฤดูกาลก่อน มาเป็นร็อบเอ็ดเวิร์ดส์ซึ่งเข้ามาแล้วก็ยังไม่สามารถหาจุดเปลี่ยนให้ทีมได้เลย เขาคุมทีมแพ้รวดไปแล้ว 7 นัดกำลังพยายามอย่างหนักเพื่อหาชัยชนะนัดแรกให้เจอ
แล้วมีสัญญาณอะไรดีๆ บ้างไหมครับ หรือว่ามีแต่จะแย่ลงเรื่อยๆ
ในข้อมูลก็มีระบุไว้นะคะว่า เกมล่าสุดที่แพ้ลิเวอร์พูล 2-1 เนี่ย มีสัญญาณที่ดีขึ้น โดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลัง แต่สุดท้ายมันก็ยังจบลงด้วยความพ่ายแพ้อยู่ดี ซึ่งสำหรับทีมที่กำลังจะจมน้ำฟางเส้นเล็กๆ แบบนี้มันอาจจะไม่มีความหมายอะไรเลยก็ได้
เข้าใจเลยครับ จากทีมที่กำลังจะจม มาดูทีมที่กำลังไต่ขึ้นกันบ้างดีกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงครับ ดูเหมือนจะตรงกันข้ามกับวูฟส์โดยสิ้นเชิง
ถูกต้องเลยค่ะ ยูไนเต็ดกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ดี ตอนนี้อยู่อันดับ 6 ของตาราง ตามหลังอันดับ 4 อย่างลิเวอร์พูลแค่ 3 คะแนนเท่านั้น และที่สำคัญคือโมเมนตัมกำลังมา หลังจากเพิ่งเปิดบ้านเฉือนชนะทีมฟอร์มแรงอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมาได้ 1-0 ในเกมวันบ็อกซิ่งเดย์
ผมเห็นข้อมูลที่น่าสนใจมากในเกมนั้น คือยูไนเต็ดมีเปอร์เซ็นต์การครองบอลแค่ 33.3%แต่กลับเป็นฝ่ายชนะ นี่คือสไตล์ของกุนซือคนใหม่อย่างรูเบน อโมริมเหรอครับ คือเน้นผลการแข่งขัน ไม่ต้องเล่นสวยงามครองบอลเยอะเหรอครับ
เป็นการวิเคราะห์ที่เฉียบคมมากค่ะ มันสะท้อนให้เห็นถึงการปรับเปลี่ยนที่สำคัญเลย คืออโมริมหันมาใช้แผนกองหลัง 4 คน และเน้นความรัดกุมในเกมรับมากขึ้น เขาไม่ได้ยึดติดกับปรัชญาการครองบอลเหมือนผู้จัดการคนก่อนๆ แต่มุ่งเน้นไปที่การเก็บ 3 แต้ม ซึ่งเป็นสิ่งที่ทีมที่กำลังสร้างความมั่นใจและไต่อันดับต้องการมากที่สุด
การชนะแบบไม่จำเป็นต้องครองบอลเยอะนี่น่าสนใจนะครับ มันเหมือนกับการส่งสัญญาณว่ายูไนเต็ดตอนนี้เน้นผลการแข่งขันสุดๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับวูฟส์โดยสิ้นเชิง ที่ดูเหมือนว่าจะทำอะไรก็ผิดไปหมด
ใช่ค่ะ และเป้าหมายต่อไปของพวกเขาก็คือการตอกย้ำความแข็งแกร่งในเกมรับนี่แหละค่ะ ข้อมูลระบุว่าพวกเขาตั้งเป้าที่จะไม่เสียประตูในลีกให้ได้ 2 นัดติดต่อกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ทีมทำไม่ได้เลยนับตั้งแต่เดือนกันยายนปี 2024 สมัยที่เอริกเทนฮากยังคุมทีมอยู่ ถ้าทำได้มันจะเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าทีมของอาโมริมกำลังสร้างรากฐานที่มั่นคงขึ้นมาจริง ๆ
แต่ในข้อมูลก็มีสถิติเล็ก ๆ ที่อาจจะทำให้แฟนยูไนเต็ดเสียวๆเหมือนกันใช่ไหมครับ เกี่ยวกับเกมสุดท้ายของปี
มีค่ะ เป็นเหมือนอาถรรพ์เล็กๆ คือพวกเขาแพ้ในเกมลีกนัดสุดท้ายของปีมาแล้ว 2 ปีซ้อน ปี 2023 แพ้ Forest และปี 2024 แพ้นิวคาสเซิล ซึ่งถ้าปีนี้แพ้อีกก็จะเป็นการแพ้ 3 ปีติดต่อกัน ครั้งสุดท้ายที่เกิดเรื่องแบบนี้ต้องย้อนกลับไปไกลถึงช่วงปี 1980 ถึง 1982 เลยทีเดียว
เป็นเกร็ดเล็ก ๆ ที่น่าสนใจนะครับ อาจจะเป็นแค่ความบังเอิญ แต่สำหรับนักกีฬาบางทีเรื่องแบบนี้มันก็เป็นเหมือนกำแพงในใจที่ต้องก้าวข้ามไปให้ได้เหมือนกัน พอเห็นฟอร์มของทั้งสองทีมที่ต่างกันขนาดนี้แล้ว ก็น่าคิดนะครับว่าเวลาเจอกันเองที่ผ่านมามันเป็นยังไงบ้างครับ ประวัติศาสตร์มันเข้าข้างฝั่งยูไนเต็ดเหมือนฟอร์มตอนนี้หรือเปล่า
ถ้าดูภาพรวมในช่วงหลังก็ต้องบอกว่าใช่ค่ะ ยูไนเต็ดทำได้ดีกว่าชัดเจนมาก พวกเขาชนะวูฟส์ถึง 8 จาก 11 นัดหลังสุดที่เจอกันในพรีเมียร์ลีก และที่โหดกว่านั้นคือเกมล่าสุดที่เจอกันเมื่อต้นเดือนนี้เอง ยูไนเต็ดบุกไปถล่มวูฟคาบ้านมาถึง 4-1
4-1 เลยเหรอครับ โหยิ่งตอกย้ำความแตกต่างของฟอร์มในช่วงนี้เข้าไปใหญ่ แต่ความทรงจำที่วูฟเคยบุกมาชนะได้ 1-0 เมื่อ 8 เดือนก่อน มันน่าจะยังอยู่ในหัวนักเตะวูฟบ้างนะครับ อย่างน้อยก็เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าสนามแห่งนี้ไม่ใช่ที่ที่พวกเขาไม่เคยมาเก็บแต้มได้
แน่นอนค่ะ ความทรงจำนั้นย่อมมีผลต่อสภาพจิตใจ แต่ถ้าเรามองในมุมของสถิติระยะยาว การที่วูฟส์จะบุกมาชนะที่โอลด์แทรฟฟอร์ด2ครั้งติดต่อกัน เป็นเรื่องที่ยากมากๆมากๆค่ะ ครั้งสุดท้ายที่พวกเขาทำได้ต้องย้อนกลับไปถึงช่วงปี 1960 ถึง 1961 เลยทีเดียว มันเป็นงานที่หนักหนาสาหัสสำหรับทีมเยือนเสมอ
เรียกได้ว่าประวัติศาสตร์ระยะยาวก็ไม่ได้เข้าข้างวูฟเท่าไหร่ แล้วเรื่องสภาพความพร้อมของนักเตะล่ะครับ มีใครเจ็บใครแบนบ้าง เพราะปัจจัยนี้สำคัญมาก โดยเฉพาะกับทีมที่ฟอร์มไม่ดีอยู่แล้ว
ทั้งสองทีมมีปัญหาผู้เล่นขาดหายไปเหมือนกันค่ะ ฝั่งเจ้าบ้านแมนยูไนเต็ดจะยังไม่มีเพลย์เมเกอร์คนสำคัญอย่างบรูโน่ เฟร์นันเดสที่ติดโทษแบน และมีผู้เล่นบางคนต้องเดินทางไปรับใช้ชาติในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นส์
การไม่มีบรูโน่ เฟร์นันเดสนี่กระทบเกมรุกของยูไนเต็ดแค่ไหนครับ เพราะเขาคือหัวใจในแดนกลางเลย
กระทบแน่นอนค่ะ แต่ข่าวดีของพวกเขาก็คือ อาจจะได้กองหลังตัวหลักอย่างแฮร์รี่แม็กควายและมาไทส์เดลิกกลับมาฟิตสมบูรณ์ ซึ่งน่าจะช่วยให้เกมรับที่กำลังดีขึ้นของเอโมริมแข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีก เป็นการได้อย่างเสียอย่างค่ะ
แล้วฝั่งวูฟล่ะครับ
หนักกว่าเยอะค่ะ นอกจากจะมีผู้เล่นต้องไปแข่งแอฟริกาคัพออฟเนชั่นส์เหมือนกันแล้ว พวกเขายังมีผู้เล่นตัวหลักบาดเจ็บอีกถึง 4 คน และที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้น ข้อมูลจากอีกแหล่งยังยืนยันว่ากองกลางคนสำคัญอย่างอังเดร ก็จะติดโทษแบนในนัดนี้ด้วย
โห ตัวเจ็บเยอะขนาดนี้ ฟอร์มก็ไม่ดี แถมยังต้องมาเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดอีก มันเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ มันเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากมากสำหรับร็อบ เอ็ดเวิร์ดส์ที่จะต้องจัดทีมลงสู้กับยูไนเต็ดในสภาพที่ไม่สมบูรณ์แบบนี้
เอาละครับ ข้อมูลแน่นขนาดนี้ ทั้งฟอร์มปัจจุบัน ประวัติการเจอกัน สภาพทีม สุดท้ายแล้วตัวเลขมันฟันธงว่ายังไงครับ บทวิเคราะห์จากคอมพิวเตอร์ทำนายผลออกมาในทิศทางไหน
ต้องบอกว่าผลคาดการณ์ค่อนข้างเป็นเอกฉันท์แบบนอนมาเลยค่ะซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของออปตาที่ทำการจำลองการแข่งขันไปถึง 10,000 ครั้ง ให้โอกาสที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะชนะในเกมนี้สูงถึง 69.8%
เกือบ 70%เลยทีเดียวแล้วโอกาสของวูฟส์ล่ะครับ
มีเพียง 13.2%เท่านั้นค่ะ ส่วนโอกาสที่จะเสมอกันอยู่ที่ 17%ตัวเลขมันสะท้อนภาพรวมทั้งหมดที่เราคุยกันมาอย่างชัดเจน
แต่คอมพิวเตอร์มันไม่ได้คำนวณเรื่องหลังพิงฝานะครับ ทีมที่ไม่มีอะไรจะเสียแบบวูฟบางทีก็เป็นทีมที่อันตรายที่สุดหรือเปล่า ความกดดันทั้งหมดมันอยู่ที่ยูไนเต็ดนะ ที่ต้องเล่นในบ้านและต้องชนะสถานเดียว
เป็นมุมมองที่น่าสนใจค่ะ และในโลกฟุตบอลปัจจัยด้านจิตวิทยามีผลเสมอ แต่ถ้าเรากลับมาดูข้อมูลเชิงลึกที่คอมพิวเตอร์ใช้ในการวิเคราะห์มันก็ยากที่จะเถียงค่ะ โดยเฉพาะสถิติการทำประตูวูฟมีสถิติการยิงประตูนอกบ้านที่ย่ำแย่มาก เฉลี่ยแค่ 0.40 ประตูต่อเกมเท่านั้น
คือออกไปเล่นนอกบ้าน 2-3 นัดถึงจะยิงได้สักลูกหนึ่ง
ประมาณนั้นเลยค่ะ ในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีสถิติการทำประตูในบ้านที่แข็งแกร่งมาก เฉลี่ยสูงถึง 2.10 ประตูต่อเกม พอเอาตัวเลข 2 ชุดนี้มาเทียบกัน มันก็เห็นภาพชัดเจนว่าทำไมโอกาสชนะของยูไนเต็ดถึงได้สูงขนาดนั้น
แล้วอีกแหล่งข้อมูลอย่าง footballpredictions.com ล่ะครับ มองไปในทิศทางเดียวกันไหม
ไปในทิศทางเดียวกันและมั่นใจยิ่งกว่าอีกค่ะ พวกเขาทำนายสกอร์ออกมาเลยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นฝ่ายชนะไปแบบสบายสบาย 3-0
3-0 คือไม่ให้โอกาสวูฟได้ลุ้นยิงประตูเลยด้วยซ้ำ
ค่ะ เหตุผลหลักๆ ก็มาจากการสังเคราะห์ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยแหละค่ะ ทั้งฟอร์มที่สวนทางกันความมั่นใจที่หายไปของวูฟส์ปัญหา ผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบน และสถิติการเล่นในบ้านและนอกบ้านที่ต่างกันราวฟ้ากับเหว ทุกอย่างมันชี้ไปในทิศทางเดียวกันหมด
สรุปแล้วเรื่องราวของเกมนี้ก็คือการต่อสู้กันระหว่างทีมที่กำลังมีความมั่นใจและต้องการความสม่ำเสมอเพื่อไต่อันดับ กับอีกทีมที่กำลังสิ้นหวังและต้องสู้ทุกวิถีทางเพื่อหนีจากการถูกจารึกชื่อในประวัติศาสตร์อันเลวร้าย
หากเราเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพที่ใหญ่ขึ้น นี่ไม่ใช่แค่เกมที่เดิมพันด้วย 3 คะแนน แต่สำหรับวูฟมันคือเกมแห่งศักดิ์ศรี มันคือการพยายามหยุดยั้งหายนะของสโมสรให้ได้ ส่วนแมนยูไนเต็ดมันคือบทพิสูจน์ว่าพวกเขาสามารถรักษาความต่อเนื่องเพื่อท้าชิงพื้นที่หัวตารางได้จริงหรือไม่ ไม่ใช่แค่ทีมที่ดีเป็นนัดๆ
และนี่คือคำถามทิ้งท้ายให้ไปขบคิดกันนะครับ แหล่งข้อมูลที่เราคุยกันตอนต้นระบุว่า ในเกมล่าสุดที่วูฟแพ้ลิเวอร์พูลพวกเขาแสดงสัญญาณที่ดีขึ้น โดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลัง
คำถามก็คือ ในโลกของฟุตบอลที่อะไรก็เกิดขึ้นได้ ความสิ้นหวังและความทรงจำที่เคยบุกมาชนะที่สนามแห่งนี้ได้เมื่อไม่กี่เดือนก่อน จะสามารถท้าทายสถิติและข้อมูลที่ท่วมท้นเหล่านี้ได้หรือไม่ สัญญาณที่ดีเพียงแค่ 45 นาที จะกลายเป็นประกายไฟที่ช่วยให้ทีมรอดพ้นจากการถูกจารึกชื่อในประวัติศาสตร์ในทางไม่น่าจดจำได้หรือเปล่าคะ